สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องคณิตง่ายๆ สไตล์ครูมุกค่ะ วันนี้นะคะแม่ก็จะพาทุกคนมาดูในเรื่องของอะไรเอ่ย โอ้โห ตัวใหญ่มากนะคะ make และ do นะคะ ว่ามันแตกต่างกันอย่างไรนะคะ บางคนอาจจะคิดว่า อ้าว make ก็แปลว่าทำนะคะ แล้ว do ล่ะ do ก็แปลว่าทำเหมือนกันนะคะ แล้วทีนี้มันแตกต่างกันด้วยหรอ มันแตกต่างกันยังไงนะคะ เพราะว่ามันก็มีความหมายเหมือนกันใช่ไหมล่ะ แต่ว่า make กับ do นะคะ เวลาเราเอาไปใช้เนาะ มันก็จะใช้กันที่ต่างบริบทด้วยนะคะ ซึ่งวันนี้เราก็จะมาไขข้อสงสัยที่ว่า make และ do มันจะแตกต่างกันอย่างไรนั่นเองนะคะ โอเค ซึ่งก่อนอื่นเราก็บอกเลยว่ามันมีความหมายเหมือนกันจริงๆค่ะทุกคน make ก็แปลว่าทำนะคะ do ก็แปลว่าทำเหมือนกัน แต่ว่ามันจะต่างกันตรงไหนนะคะ คลิปนี้มีคำตอบถ้าพร้อมแล้วไปดูกันเลยค่ะ มาเริ่มกันที่ make นะคะ make เนี่ยเขาบอกว่าจะใช้ในกรณีต่อไปนี้นะคะ 1มันก็สรุปมาทั้งหมด 3 กรณีนะคะ แล้วก็มีตัวอย่างมาให้เพื่อนๆได้ทำความเข้าใจด้วยเนาะ เพราะว่าจะได้ถ้าการที่มีตัวอย่างมันก็จะเห็นภาพมากยิ่งขึ้นด้วยนะคะมาเริ่มกันที่ข้อที่ 1 เลย make เนี่ยเขาบอกว่าให้ใช้ในกรณีต่อไปนี้เนาะ คือทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมาทำให้เกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมานะ เช่นอะไร He makes mistake อ้าวเขาเนี่ยนะคะ เขาเนี่ย makes a mistake ก็คือการทำความผิดนั่นเอง ซึ่งความผิดเนาะมันไม่ได้เกิดอยู่แล้วนะคะ ก็คือเขาเนี่ยทำให้มันเกิดขึ้นมา ทำความผิดนี้ให้มันเกิดขึ้นมานั่นเองนะคะ ต่อมาในข้อที่ 2 นะคะ ใช้ในกรณีที่เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดยังไง เช่น you made him angry นะคะทำไมเป็น made ล่ะ อ้าว เราดูกันในเรื่องของ make นะ ทำไมเป็น made นะคะ made เนี่ยเป็นช่องที่ 2 หรือช่องที่ 3 นะคะ แต่ว่าในที่นี้เนาะจะเป็น past tense นะคะ ก็คืออดีตเป็นช่องที่ 2 เนาะ make นะคะ อันนี้เป็น verb ช่องที่ 1 นะคะ ส่วน made เป็นช่องที่ 2 นะคะ ช่องที่ 3 ก็คือ made เหมือนกันค่ะทุกคน เป็นช่องที่ 3 นะคะ โอเค ซึ่งก็จะในช่องที่ 2 และช่องที่ 3 ก็จะเขียนแตกต่างไปกับช่องที่ 1 เนาะ ซึ่งก็เขียนไม่เหมือนกันนะคะ แล้วก็ออกเสียงต่างกันด้วยนะ โอเค You made him angry นะคะ ก็คือคุณเนี่ยทำให้เขาโกรธแล้ว ก็คือเป็นสาเหตุที่ทำให้เกิด ที่ทำให้โกรธด้วยนั่นเองนะคะ ต่อมาค่ะในข้อที่ 3 เนาะ ใช้ในกรณีที่บังคับให้คนอื่นทำในสิ่งต่างๆนะคะ บังคับเลย บังคับให้คนทำในสิ่งต่างๆนะคะ เช่นอะไรเอ่ย He made her do her homework เขาเนี่ยนะคะบังคับให้หล่อนเนี่ย ทำการบ้านของหล่อนนั่นเองนะคะ ซึ่งทำไมเป็น made เพราะว่ามันเป็นในกรณีของ past tense เหมือนกันเนาะคือเป็นอดีตก็คือเนี่ยเขาเนี่ยบังคับให้หล่อนเนี่ยทำการบ้านของหล่อนก็อาจจะเป็น ตั้งแต่เมื่อวานแล้วก็อาจจะเป็นได้นะคะเพราะว่าเขาใช้ในรูปของ past tense เนาะโอเคค่ะต่อมานะคะต่อมา make เนี่ยใช้ make กับคำต่อไปนี้นะคะซึ่งคำต่อไปนี้เนี่ยก็มีการออกสอบเยอะเหมือนกันเลยนะคะแล้วก็ใช้เยอะมากเหมือนกันนะคะถ้าจำได้ก็ถือว่าเราก็มีความรู้พื้นฐานไปอีกระดับหนึ่งเลยนะคะโอเคมาดูกันว่า make เนี่ยใช้กับคำว่าอะไรบ้างนะคะที่ เขานิยมนะคะแล้วก็ใช้บ่อยๆกันเลยคำแรกเลย make a mistake ก็คือการทำความผิดนั่นเองเดี๋ยวมันจะเขียนไว้ตรงนี้นะคะทำความผิด ทำความผิดนะคะ make a mistake ต่อมา make a noise make a noise ก็คือทำ ประมาณว่าทำเสียงดังเสียงน่ารำคาญนะคะทำเสียง เดี๋ยวมันจะเขียนว่าทำเสียงดังน่ารำคาญนะคะทำเสียงรบกวน ทำเสียงดังรบกวนแล้วกันเนาะ ประมาณนี้นะคะแล้วก็ make money หลายคนอาจจะคุ้นเคยกับคำนี้มากเลยนะคะ make money ก็คือทำเงินนั่นเองหรือว่าหาเงินนั่นเองนะคะ หาเงินทำเงินนะคะ ทำเงินเนี่ยไม่ได้หมายถึงว่าเราไปผลิตนะคือเราก็หาเงินนะคะทำงานเพื่อแลกกับเงิน make money นะคะ make sure make sure ก็คือเป็นการทำให้ sure คืออะไรเอ่ยทำให้แน่ใจนั่นเองนะคะทำให้แน่ใจโอเค make a mistake แปลว่าทำความผิดนะคะ make a noise ก็คือทำเสียงดังรบกวนนะคะทำให้เสียสมาธิต่อมา make money คือการหาเงินการทำเงินนะคะ make sure คือการทำให้แน่ใจนั่นเองค่ะ ต่อมาเนาะเราจะมาดูในเรื่องของ do นะคะ do เนี่ยก็แปลว่าทำเหมือนกันนะคะแต่ว่าจะใช้ในกรณีต่อไปนี้เนาะหนึ่งเลยมี3กรณีเหมือนกันนะคะ1เลยนะคะทำที่เป็นงานนั่นเอง สิ่งที่มันมีอยู่แล้วนะคะก็คือทำหรือว่างานนี่แหละที่มันมีอยู่แล้วนะคะเช่นอะไรเอ่ย I do my homework ฉันทำการบ้านของฉันซึ่งการบ้านของฉันเนี่ยมันมีอยู่แล้วนะคะแค่อาจจะไปทำมันไปเขียนตอบมันหรือว่า ไป อ่านมันนั่นเองนะคะ I do my homework เนาะ แล้วก็ข้อที่ 2 นะคะ ใช้ในกรณีที่ทำสิ่งที่นำความพอใจ ความพึงพอใจมาให้กับเรา เช่นอะไรเอ่ย I do my nails ฉันทำเล็บของฉันนะคะ โอ้โห ทำสีต่างๆ มากมายนะคะ I do my nails ต่อมานะคะ ข้อที่ 3 เนาะ ใช้ในกรณีที่พูดถึงสิ่งที่มันก้าวหน้าหรือว่าดีขึ้นนะคะ เช่นอะไรเอ่ย สำหรับตัวอย่างที่มาเอามานะคะ ก็จะเป็น How are you doing at your school? ก็คือเป็นยังไงบ้างการเรียนที่โรงเรียนของคุณน่ะเป็นยังไงบ้างนะคะมันดีขึ้นไหมหรือว่ายังไงนะคะ โอเค Do นะคะ Do ก็จะใช้กับคำต่อไปนี้นะคะ ที่เขาใช้กันบ่อยๆเลยเนาะแล้วก็ออกสอบเยอะเหมือนกันนะคะ มาดูคำแรกนะคะคำแรกคือ do your best Do your best แปลว่าอะไรเอ่ย Do your best แปลว่าทำให้ดีที่สุดนั่นเองนะคะ จะแปลว่าทำให้ดีที่สุด ทำให้ดีที่สุดนะคะ ต่อมา do business Do business ก็คือการทำอะไรเอ่ย business ก็คือทำธุรกิจนั่นเองนะคะ ต่อมา do some work Do some work ก็คือการทำงานนั่นเองนะคะทำงาน do some work และสุดท้าย do research Do research ก็คือ research ก็คือวิจัยนั่นเองนะคะ เป็นการทำวิจัย ซึ่ง do นะคะทวนกันอีกครั้งหนึ่ง do เนี่ยก็จะใช้ในกรณีที่ทำเหมือนกันเนาะ แต่ว่าทำสิ่งที่มันมีอยู่แล้วนั่นเอง แล้วก็ทำสิ่งที่นำความพอใจมาให้เรา ใช้พูดถึงสิ่งที่มันก้าวหน้าแล้วก็ดีขึ้นนะคะ ส่วน make ล่ะ make ก็คือเป็นการทำสิ่งใหม่ๆ ให้มันเกิดขึ้นมา มันยังไม่เคยเกิดแต่ว่าใช้ make เพื่อทำให้มันเกิดสิ่งใหม่ๆขึ้นมา แล้วก็ใช้เป็นสาเหตุที่ทำให้เกิดนะคะ You made him angry แล้วก็ใช้บังคับให้คนอื่นทำในสิ่งต่างๆนะคะ ก็ใช้ make ทั้งนั้น โอเคค่ะ ก็จบแล้วนะคะสำหรับคลิปนี้เนาะเป็นการดูในเรื่องของ make และ do นะคะ ว่ามันต่างกันอย่างไรนะคะ โอเคค่ะ ถ้าใครชอบคลิปนี้นะคะ ก็อย่าลืมกดไลค์กด subscribe เป็นกำลังใจให้มาในการทำคลิปต่อๆไปด้วยนะคะสำหรับวันนี้ต้องขอลาไปก่อนแล้วค่ะ Goodbye, see you next time.